สวัสดีค่ะแม่ฝ้ายป้ายยากลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวของชิ้นใหญ่ของลูกนะคะ ก็คือคอกเด็กนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะพามาทั้งสามแบบเลยนะคะ ที่เป็นคอกเด็กที่แม่ใช้อยู่ที่บ้านนะคะ ว่าอันไหนใช้แล้วดีใช้แล้ว work มีประโยชน์แตกต่างกันยังไงอะไรบ้างนะคะ เทียบให้ดูกันสามแบบสามชนิดกันเลยนะคะ เรื่องของคอกนะคะ เป็นเรื่องที่เรียกว่าแบบเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเป็นของที่ใหญ่ที่อยู่ในบ้านแล้วก็ต้องตัดสินใจในการซื้อหลายๆบ้านเนี่ย
คิดแล้วคิดอีกซื้อคอกแบบไหนขนาดไหนยังไงดีอย่างนี้นะคะ
ก็คลิปนี้นะคะบอกเลยว่าแม่เนี่ยเห็นประโยชน์ของการใช้คอกเนี่ยเอาจริงๆเพิ่งจะช่วงหลังๆเองอะคือช่วงประมาณแบบเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองช่วงแบบไตรมาสหลังๆของการที่แบบคลอดลูกออกมาเองนะก็เลยมาอัดคลิปรีวิวกันนะคะว่าที่เห็นแล้วรู้สึกจริงๆก็แบบเฮ้ยมันมีประโยชน์แต่ละอันยังไงข้อดีข้อเสียยังไงนะคะแม่ใช้งานมาหนึ่งปีเต็มนะคะของทุกอย่างนะคะก็คลิปนี้นะคะบอกเลยว่าการใช้งานจริงๆอะคือจริงแน่นอนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนขอรีวิวคอกเยอะมากแต่ฟ้ารู้สึกว่ามันยังไม่แบบมีเอฟเฟกต์ที่ชัดเจนในการเห็นนะช่วงแบบมัน หกเจ็ด เดือนรู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยหนึ่งปีแล้วเนี่ยโอ้โหชัดเจนมากหนึ่งปีชัดเจนจริงๆนะคะมาดูคลิปนี้นะคะได้คำตอบแล้วก็ได้การตัดสินใจแน่นอนค่ะ ซึ่งคอกวันนี้นะคะก็มีมาสามแบบอย่างที่บอกเนาะคอกแบบแรกนะคะคือแบบที่เป็นซี่ๆนะคะเป็นคอกแบบเหมือนคอกกรงนะคะแบบที่สองนะคะเป็นคอกแบบพลาสติกนะคะที่แบบมีมุมของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะแล้วก็แบบคอกที่สามนะคะคือคอกที่เป็นเบาะนะคะแบบเป็นเบาะเบาะนวมทั้งเบาะเลยแบบแรกนะคะก็คือแบบซี่เหล็กนะคะเป็นแบบเป็นซี่ๆกรงๆนะคะซึ่งแบบนี้นะคะ material หลักๆที่เขาจะมีกันนะคะคือหนึ่งคือเป็นเหล็กค่ะกับสองคือเป็นท่อ พี วี ซี นะคะคือคอกนี้เนี่ยเป็นคอกประเภทที่เรียกว่าเริ่มต้นเลยนะคะเพราะราคาเนี่ยจับต้องได้นะคะหลักร้อยเท่านั้นนะคะห้าร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อยก็เห็นมีขายอยู่นะคะข้อดีข้อแรกนะคะของคอกแบบซี่แบบเหล็กแบบ พี วี ซี นี้นะคะก็คือหนึ่งเขาราคาถูกค่ะเป็นราคาเริ่มต้นราคาแบบจับต้องได้นะคะคือหลักร้อยนะคะก็สามารถซื้อคอกให้ลูกได้แล้วนะคะข้อที่สองนะคะก็คือเขาเนี่ยน้ำหนักก็คือจะเบาที่สุดในอีกสองประเภทที่เหลือที่จะตามมานะอันนั้นจะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเก็บง่ายสุดนะคะคือสามารถแบบเป็นชิ้นๆแล้วก็พันรวมกันแบบเป็นแพ็คๆเอาไว้ได้นะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่สามนะคะที่รู้สึกว่าถูกใจนะคะที่แบบใช้มาเราชอบนะเขาสามารถใช้ในพื้นที่จำกัดได้นะคะคือมันเล็กๆอะไรเงี้ยหรือแบบในคอนโดในพื้นที่จำกัดเนี่ยสามารถใช้คอกอันนี้ได้นะคะอย่างฝ้ายเนี่ยใช้คอกแบบเนี้ยใช้บนห้องนอนซึ่งในห้องนอนเนี่ยพื้นที่มันไม่ได้กว้างเนาะแม่ก็คือแบบกั้นเป็นคอกโซนหนึ่งเอาไว้โดยใช้แบบแบบเนี้ย นึกถึงยังไงดีอะนึกถึงแบบใช้ดินสอเนอะปะเส้นเล็กๆอะขีดมันก็จะได้เป็นกรอบกรอบนึงขึ้นมาเล็กๆที่พื้นที่มันไม่ได้กว้างมากก็สามารถใช้งานได้นะคะก็ชอบประมาณนี้นะโดยรวมนะคะของคอกเหล็กนะคะแต่ข้อเสียของเขานะคะก็มีเช่นกันค่ะแม่ข้อเสียนะคะข้อแรกที่เจอเลยนะคะก็คือพอมันเป็นเหล็กมันก็จะมีส่วนที่มันคมอ่ะเหมือนคือเจอมานะคะมันไม่ได้คมทั้งอันนะคือแบบอุ้ยคมน่ากลัวคือพูดเหมือนน่ากลัวไงเดียเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูมันจะเป็นส่วนนี้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะแบบมีความแบบมันไม่เรียบของผิวมันจะมีแบบเป็น layer ที่แบบแม่จับไปแล้วรู้สึกว่าเจ็บแต่มันไม่ได้บาดนะคะเลือดไม่ออกนะคะแต่แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเจ็บอะมันมีแบบการโดนแล้วเหมือนมันโดนจิ้มนิดนึงอะแล้วก็ข้อที่สองนะคะที่ไม่ชอบนะคะก็คือพอมันเป็นซี่ๆอะมันก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ค่อยแข็งแรงมากเพราะว่าซี่มันค่อนข้างถี่พอซี่ถี่ปุ๊บลูกโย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 กอย่างเงี้ยมันก็จะสั่นไปทั้งคอกอะค่ะเหมือนแบบมันแต่มันไม่เคยล้มนะตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่เคยแบบ collapse ทั้งคอกอะไรเงี้ยมันจะแบบเหมือนมันจะสั่นแล้วก็โยกเยกโยกเยกไปตามหนักลูกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อย stable แล้วก็เวลาลูกเขาลุกขึ้นเนี่ยเหมือนพอเวลาลุกเสร็จปุ๊บเหมือนนึกภาพเด็กเกาะกรงออกปะก็จะเกาะอยู่เท่านี้แล้วพอเวลาเขาฝึกเดินเขาก็จะเริ่มแบบเขาก็ต้องเปลี่ยนข้อไปเรื่อยๆคือเดินค่อนข้างลำบากนะคะแบบซี่แบบนี้นะคะต่อไปนะคะก็คือคอกแบบที่สองนะคะคือคอกพลาสติกนะคะคอกพลาสติกเนี่ยคือเป็นคอกที่เรียกว่าเป็นชิ้นๆพลาสติกมาต่อกันเหมือนแบบเหมือนรั้วก็จะมีเป็นแผงขึ้นมาชัดเจนขึ้นไม่ใช่ซี่ๆนะคะแล้วก็เขาก็จะมีมุมเสริมพัฒนาการนะคะอันนี้ก็แล้วแต่แบรนด์นะว่าแบรนด์ไหนจะมีแบบ add on ขึ้นมาอะไรบ้างนะคะเหมือนเป็นแบบเป็นตัวเลือกของแต่ละแบรนด์ที่เป็นลูกเล่นแตกต่างกันนะคะส่วนตัวของฝ้ายนะคะฝ้ายใช้ของ Mamamo thailand นะคะเป็นคอกที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มที่สุดชอบมาก love มากนะคะเดี๋ยวมารีวิวกันให้ดูเลยค่ะพูดถึงข้อดีก่อนนะคะเจ้าคอกพลาสติกเนี่ยเอาจริงข้อดีเนี่ยแม่ๆก็จะนึกไม่ออกนะว่าแบบเอ๊ะมันมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบกระล็อกก๊อกแก๊กอะไรอย่างงี้เนาะแต่ความจริงข้อดีมันเยอะมากเลยค่ะที่ไปเจอมานะหนึ่งนะคะเขามีประตูค่ะเป็นประตูเปิดปิดของคอกซึ่งสิ่งที่ไฟเจอมาจากประสบการณ์จริงๆเนาะตอนนั้นอะฝ้ายลูกมันสามเดือนฝ้ายก็อุ้มไปหาหมอฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเนาะฝ้ายก็ไปเจอคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะลูกประมาณขวบขวบกว่านะคะเขาก็แบบเดินเริ่มเดินเริ่มพูดนิดหน่อยแล้วอย่างงี้เนาะฝ้ายก็มาบอกกับเขาเนาะตามภาษาแม่ๆนะคะก็คุยเรื่องแบบของลูกต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะแม่คนนี้เนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่าคุณแม่ถ้าลูกเริ่มแบบเริ่มคลานอย่างเงี้ยอย่าไปซื้อคอกนะลูกแม่อยู่ในคอกอะไม่คลานเลยเดินเลยไม่คลานนะคะไม่มีการฝึกพัฒนาการคลานเลยนะคะการเดินเนี่ยก็เลยจะแบบเสีย balance นิดนึงเพราะว่าไม่ได้ฝึกการคลานมาก่อนแพทก็แบบเฮ้ยแบบไม่ให้ใช้คอกหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่าที่บ้านคอกอะเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็รู้สึกก็แบบอ่ะไฟฟังหูไว้หูอะไรเงี้ยเป็นเป็นเหมือนแบบประสบการณ์จากแม่แม่ท่านอื่นมานะคะก็ติดในใจมาตลอดว่าทำไมลูกถึงไม่ให้ใช้คอกก็ปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอก็บอกว่าที่ไม่ให้เด็กใช้คอกเนี่ยคือถึงเวลาณจุดจุดนึงที่เขาเริ่มคลานได้แล้วเนี่ยไม่ให้ใช้เพราะว่าเขาอะจะรู้สึกว่าเขาถูกกั้นในพื้นที่ดังนั้นเนี่ยคอกที่มีการปิดตายสี่ด้านเนี่ยไม่ให้ใช้ โอเคเข้าใจแล้วคือแบบเขาแบบเขาสื่อสารไม่หมดนะคะคือคอกเนี่ยอย่าเอาเด็กเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ตอนนี้เขาเริ่มคลานนะเริ่มแบบจะขยับเนี่ยอย่าไปปิดกั้นสี่ด้านอันนี้คือจริงเพราะว่าเจอมากับตัวนะคะพอลูกฝ้ายเริ่มคลานนะคะฝ้ายก็เลยเอาเขาอยู่ในพื้นที่ที่แบบเอาจริงตอนตอนเริ่มคลานเนี่ยแม่จะไม่เอาไว้ในคอกเลยเพราะแม่จะดูอยู่ตลอดแบบมีคนเฝ้านะคะก็จะเป็นแบบเหมือนแผ่นรองคานปูไว้กลางบ้านแล้วก็ให้เขาแบบไถไถไถไปเหมือนแบบเขารู้สึกว่าอิสระจนตอนนี้นะคะเหมือนเขาเริ่มเดินนะคะเริ่มแบบเริ่มจับเดินอะไรเงี้ย แม่เนี่ยชอบคอกพลาสติกมากเพราะว่ามันมีประตูค่ะแม่ประตูก็คือเขาเนี่ยจะข้ามเข้าข้ามออกเดินเดินทั้งวันเราชอบมากเหมือนฝึกการเดินการก้าวการต่างๆเขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกขังเขาไม่ถูกล็อกในพื้นที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดแม่อยากจะแบบขังแบบเฮ้ยแม่จะไปห้องน้ำอยู่คนเดียวแป๊บนึงนะลูกอะไรเงี้ยแม่ก็เอาเขาอะไปเก็บไว้ในคอกแล้วก็ปิดประตูล็อกไว้ได้ซึ่งมันปลอดภัยมากแล้วก็แม่ก็ดูว่าข้างในมีของเล่นที่แบบปลอดภัยครบใช่ไหมไม่ใช่มีอะไรที่แบบเป็นชิ้นเล็กเอาเอาออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อนี้ข้อที่สองนะคะของคอกพลาสติกนะคะก็คือเขามีมุมเสริมพัฒนาการค่ะคือนอกจากที่ลูกจะแบบเริ่มฝึกการเดินเข้าเดินออกคลานเข้าคลานออกได้แล้วนะคะเขาสามารถเสริมพัฒนาการตามมุมต่างๆได้อย่างของมาโมเนี่ยก็จะมีตรงประตูเป็นแบบเหมือนเป็นที่ขับรถนะคะลูกไฟชอบมากแบบ love car love การขับรถมากหรือว่ามุมตรงแบบที่เป็นหมุนๆนะคะคือเด็กจะชอบแบบเป็นถาดหมุนเนาะยืนหมุนทั้งวันหมุนได้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีเหมือนแบบลูกบอลแถมให้มีลูกบาสแถมให้มีแป้นบาสนะคะคือคอกเซตเนี้ยคุ้มมากข้อนี้ข้อที่สามนะคะก็คืออันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวจนลูกโตเลยคือฝ้ายเนี่ยมีหลานเยอะที่บ้านแบบสองขวบสี่ขวบหกขวบแปดขวบคือแบบมีหลายช่วงอายุมากนะคะพอหลานมาที่บ้านเนี่ยก็จะเห็นว่าคอกที่เด็กชอบเข้าไปนั่งอ่ะคือคอกพลาสติกเพราะว่ามันมีเป็นมุมของเล่นแล้วก็มันสามารถเปิดปิดประตูได้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกล็อกไม่ได้ถูกกั้นอย่างเงี้ยก็จะชอบเล่นในคอกนั้นกันนะคะข้อสุดท้ายนะคะที่รู้สึกว่าชอบนะคะก็คือราคาค่ะแม่ราคาเขาไม่สูงนะคะคือความจริงคอกพลาสติกเนี่ยก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อเนาะแล้วก็เกรดเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันนะคะเอาจริงของทุกอย่างอ่ะมีเกรดแตกต่างกันหมดไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็กท่อ พี วี ซี พลาสติกหรือแบบเบาะนะคะคือเขามีเกรดแตกต่างกันหมดนะคะก็ต้องเช็คเกรดให้ดีๆนะคะแต่ว่าของมาโมเนี่ยแนะนำนะคะเพราะว่าราคาแบบนี้ความจริงอ่ะควรจะประมาณ แปดเก้าพัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือแบบแค่ประมาณ ห้าหกพัน เองคือถูกมากแล้วก็ของแถมเยอะมากนะคะอันนี้คือคุ้มแบบคุ้มมากคุ้มไม่รู้จะพูดว่าคุ้มยังไงแล้วก็ข้อต่อไปนะคะที่รู้สึกว่าชอบนะคะก็คืออันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะถอดแล้วก็ปรับใช้งานตามความต้องการได้เลยนะคะเช่นแบบวันนี้แม่รู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่บ้านเหลือเยอะก็เต็มที่เลยแบบอันนี้เป็นไซส์เมตรแปดสิบคูณสองเมตรนะคะก็คือแบบเต็มที่นะคะใช้ใหญ่ๆได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดวันไหนนะคะอยากที่จะปรับไซส์นะคะก็สามารถถอดปรับได้เลยนะเพราะเขาเป็นชิ้นแบบชิ้นต่อกันเหมือนแบบเหมือนแบบปึ๊บปึ๊บ ปุ๊บอย่างเงี้ยนึกออกปะก็คืออยากได้สีก็ต่อสีได้ มันค่อนข้างที่จะ flexible ในการแบบ adapt ในการปรับในการใช้งานต่างๆ มากเลยนะคะ แบบอันเนี้ยก็เป็นข้อที่รู้สึกว่าเออมัน work มากๆ แล้วก็พูดถึงข้อเสียกันนะคะ ของเจ้าคอกพลาสติกนะคะ คือส่วนตัวรู้สึกว่ายังไม่เจอข้อเสียแบบจริงๆนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่ชอบอันนี้เลยหรือติดในใจอะไรเงี้ยอย่างเดียวที่รู้สึกว่าอืมก็คงเป็นข้อเสียแหละก็คือเรื่องการทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยพอมีแบบเหมือนของเล่นต่างๆอะไรเงี้ยตามมุมเนี่ยก็ต้องมาคอยเช็ดคอยอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนก็เหมือนของเล่นเด็กอะที่รู้สึกว่าก็ต้องคอยเช็ดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบง่ายเหมือนแบบพวกเบาะที่แบบเป็นฟึดเดียวเช็ดได้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของซอกเซิร์กมั้งที่แบบก็คือต้องคอยทำความสะอาด อันเนี้ยเป็นความสะอาดของทางบ้านบ้านแต่ละบ้านเองว่าจะทำความสะอาดบ่อยหรือแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะคะ ก็เอาจริงๆนะทั้งสามอันที่แบบรู้สึกว่าใช้มาเราชอบสุดอะคือแบบที่สองจากใจแต่เดี๋ยวไปฟังแบบที่สามกันต่อนะคะ ว่าแบบมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ไปที่สามต่อเลยละกัน มาค่ะ แบบที่สามนะคะ คือคอกแบบเบาะนะคะ คือคอกแบบที่แบบแม่ๆจะเห็นกันเยอะมาก แบบตามดาราเขาจะใช้กันนะคะ ตามแบบอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคอกนี้เนี่ยเป็นคอกที่นิ่มค่ะ มันจะแบบเป็นเบาะที่แบบมันบุเข้าไปบนไม้อีกทีหนึ่ง มันก็จะมีความนิ่มขึ้น ซึ่งคอกแบบเบาะนะคะ ขอโน้ตก่อนเลยนะคะว่าแม่ควรจะซื้อคอกเบาะแบบที่มีประตูค่ะ ประตูเปิดปิดนะคะ อย่างที่บอกไปข้อที่แล้วเนาะ คือถ้าเกิดแม่เป็นซื้อคอกแบบเบาะที่แบบปิดสี่ด้านอะเหมือนเป็นบ่อน้ำอะเหมือนของฝ้ายฝ้ายคือเบาะแบบนั้นนะคะ ลูกเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยประมาณช่วงแบบเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ยเริ่มรู้เรื่องเยอะ การเอาไปวางในคอกที่แบบปิดตายเนี่ยไม่เอาเลย ไม่ยอมไม่เอาเด็ดขาดนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าแบบเขาถูกจับไปอยู่ในพื้นที่ที่แบบปิดตายอ่ะเขาจะไม่ชอบเด็กมันจะแบบอยากอิสระเนาะอยากค้นอยากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคอกที่ฝ้ายมีเนี่ยเป็นคอกที่ฝ้ายได้มรดกจากพี่สาวมานะคะ ก็เลยได้มันแบบปิดสี่ด้านเลย ซึ่งวิธีการแก้ไขของแม่ฝ้ายนะคะก็คือให้คุณพ่อค่ะ งัดออกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ แบบก็จะเป็นเหลือแค่สามด้านตุงเหี่ยวแบบนั้นก็คือเปิดโล่งเลยนะคะ ก็จะไม่ใช่คอกอีกต่อไป ก็จะเป็นแค่มุมไปนั่งเล่นเฉยๆนะคะ ก็ไม่สามารถกั้นเด็กได้นะคะ ก็จะได้แค่แบบเข้าไปเล่นกิจกรรมข้างในไปอ่านหนังสือ ดังนั้นบ้านไหนนะคะ ที่ตั้งใจแน่วแน่นะคะ ว่าจะซื้อแบบเบาะแน่นอนแม่แบบมีงบประมาณแม่ชอบแบบนี้นะคะ ซื้อแบบที่มีประตูนะคะอ่ะอ่ะอ่ะกลับมาเรื่องข้อดีข้อเสียก่อน อันนี้คือเมื่อกี้คือแนะนำไปนะ ข้อดีของแบบเบาะนะคะ ก็อย่างที่เป็นชื่อเขานะคะ คือมันเป็นเบาะมันก็นิ่ม อันนี้ไม่เถียงดีที่สุดชอบมากนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยไม่ว่าจะล้มเอาหน้าไปชนกระแทกข้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะไม่ได้เจ็บมากนะคะ แต่ว่าแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้ดูยี่ห้อดีๆ ให้ดูของดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางแบรนด์เนี่ยเขาแบบกดราคาเพื่อให้ขายได้ แต่ว่าแบบของจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวที่มันแบบมันมีราคาสูง แล้วมัน เหมาะกับการใช้งานกับเด็กจริงๆนะคะ อันนี้ก็ให้แม่ๆดูกันให้ดีอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งลูกฝ้ายตอนนี้เนี่ยเขาเดินเก่งมากนะคะ คือเริ่มแบบเดินรูดไปเรื่อยๆนะคะ แบบเหมือนเนื้อปลาเด็กแบบหัดเดินอะเกาะราวเดินอะข้อดีนะคะของเขานอกจากนิ่มนะคะ ก็คือมันเป็นแผ่นเดี่ยว เขาก็รูดเดินได้ยาวเลย คือเหมือนแบบไม่มีอะไรที่แบบเป็นสะดุดอะมันก็เป็นราวเดียวรูดยาวๆนะคะ แล้วก็นิ่ม เขาก็เอาหน้าไถได้ เอาตัวไถได้ หรือจะเอาพุงชนมันก็ไม่เจ็บอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีแบบเบาะเป็นคอกอย่างเงี้ยก็เป็นข้อดีตรงนี้ที่ชอบ ซึ่งข้อดีนะคะหลักๆที่เจอมานะคะ ก็คือแบบสองอันนี้นะคะ ก็คือนิ่มแล้วก็ฝึกเดินได้ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ข้อเสียก็มีนะคะแม่ มาที่ข้อเสียกันบ้างนะคะ แบบคอกแบบเบาะนะคะ คอกแบบเบาะเนี่ยข้อเสียที่เจอมานะ แบบชัดเจนเลยนะคะ ก็คือหนึ่งคือเรื่องราคาค่ะ เป็นข้อเสียไหมก็เป็นข้อเสียเนาะ เพราะว่ามันแพงอ่ะ มันแพงมากเลยนะคะแม่ มันแบบถ้าเกิดดีๆแบบที่เขานิยมกันนะ แบบ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ตอนนี้คือแบบ ราคานี้เลยเหรอ และก็คือต่อให้แม่ลงทุนไปราคานี้นะคะ ถ้าแม่มีงบประมาณจัดเลยนะคะ จริงๆจัดเลย แต่มันใช้ได้ไม่นานค่ะมันใช้ได้แบบประมาณปีสองปีอ่ะก็จะเต็มที่แล้ว เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเหมือนเป็นพื้นที่ที่เป็นแบบ เป็นเกาะอ่ะ มันก็จะอยู่แค่เนี้ย ซึ่งมันเหมือนเป็นพื้นที่จำกัด มันเหมือนของเบบี ซึ่งคอกแบบนี้เนี่ยพี่สาวฝ้ายอ่ะลูกประมาณขวบครึ่งสองขวบเขาก็ให้ต่อแล้ว เขาก็บอกว่าแบบเออลูกเขาไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อเสียข้อที่สามนะคะก็คือเขาชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นชิ้นเดียวที่แบบไซส์เดียวมาเลย สมมติแม่สั่งเมตรแปดสิบใช่ปะก็จะเมตรแปดสิบใหญ่เลยหักไม่ได้งอไม่ได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเต็มพื้นที่บ้านนะคะ แล้วก็หนักมากการยกกันอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นแบบช่วยกันสามคนค่อนข้างหนักแล้วก็ใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่รู้นะบางทีก็อาจจะแบบแบบพับดงพับได้แม่ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่แม่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนสั่งทำมาตามไซส์อ่ะ ก็ลอง concern ดูดีๆนะคะว่าแบบเรื่องของขนาดเรื่องของการเก็บนะคะ ส่วนมากเนี่ยคอกเนี่ยเขาเลยจะแบบพอลูกเริ่มโตไม่ใช่เนี่ยแม่เขาก็จะไปปล่อยๆกัน ก็ข้อเสียนะคะที่เจอมานะคะประมาณนี้นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลอะที่ใช้มาจนถึงลูกหนึ่งขวบทุกวันนี้นะ คุ้มสุดอะคือเบอร์สอง คือหนึ่งราคาไม่แรง สองลูกแบบชอบมาก enjoy มากทุกวันนี้เนี่ยเขาใช้แต่อันเนี้ย แล้วข้อดีคือประตูของเขาอะมันเบา เขาก็จะเปิดแล้วก็ปิด เปิดปิดอยู่งั้นอะคือแบบชอบมากแต่เด็กชอบเปิดประตูนะ สังเกตได้
ประตูตู้เย็น ประตูตู้เสื้อผ้า ประตูตู้กับข้าว ประตูตู้เก็บของแบบ
จะชอบมาก เปิดปิด เปิดปิดนั่นน่ะ ซึ่งหลักๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะที่แม่เจอมานะคะ จากการใช้งานจริงนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย อันไหนที่แบบไม่ชอบเลยนะ คือทุกอันนะมันมีข้อดีของมัน อย่างอันแรกเนี่ยก็คือแบบเหมาะกับคนที่งบประมาณจำกัด แล้วก็พื้นที่บ้านจำกัดนะคะ อันที่สองเนี่ยก็เหมาะกับคนที่แบบ เฮ้ย อยากให้ลูกเนี่ยมีแบบพื้นที่สร้างสรรค์เล่น แล้วก็เหมาะกับการแบบลงทุนทีเดียว แล้วก็คุ้มๆใช้ได้ยาวๆนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีงบประมาณหน่อย มีเงินหน่อยนะคะ แล้วก็อยากได้พื้นที่ที่แบบเฮ้ยมันปลอดภัยจริงๆให้ลูกนะคะ safe safe นิ่มๆเลยนะคะ ก็ลองตัดสินใจกันดูได้นะคะ นี่แม่รีวิวจากใจเลยนะคะ ว่าทุกอันเนี่ยมันก็ประมาณนี้จริงๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ขาดหรือเกินมีไหม ไม่มีนะประมาณนี้เนาะเอ้ยมีอย่างนึงมีอย่างนึงเน้นนะคะว่าการที่จะให้ลูกอยู่ในคอกอย่าเอาเขาไปไว้ในพื้นที่ที่ปิดนะคือถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆไม่รู้เรื่องอะแบบยังเป็นเบบีอยู่แบบนอนดูโมบายเนี่ยเอาไว้ไปเถอะไม่รู้เรื่องหรอกแต่ถ้าเกิดเขาเริ่มที่จะขยับเริ่มที่จะแบบฝึกคลานเริ่มที่จะฝึกเดินฝึกลุกเนี่ยต้องมีพื้นที่ที่ให้เขารู้สึกว่าเขาออกมาได้นะคือคอกเนี่ยจริงๆนะความจำกัดของเขาก็คือรู้สึกว่าเป็นแค่พื้นที่หนึ่งที่ฝากเขาไว้แป๊บเดียวนะเวลาที่แม่อาจจะแบบไปเอาของหน้าบ้านหรือว่าไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันนานเกินไปแม่ก็ต้องเรียกคนอื่นมาดูอยู่ดีนะคะต่อให้เขาอยู่ในคอกนะแม่ก็จะหาคนมาเฝ้าคือมันไว้ใจไม่ได้นะแม่จริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าลูกเราอาจจะไปแบบแงะล้อออกมาแล้วกลืนล้อเข้าไปนะมันก็มีนะเราก็ไม่รู้เนอะป้ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะกับเด็กเล็กนะคะก็อยากที่จะให้ระวังเป็นอันดับหนึ่งนะคะเรื่องความปลอดภัยของการอยู่คนเดียวของเขานะคะบ้านไหนนะคะเจอประสบการณ์การใช้คอกนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเมาส์มอยต่อนะคะคอกอันนี้ฉันใช้แล้วดีคอกอันนี้แม่ใช้แล้ว work นะคะก็ฝากคอมเมนต์คุยกันเอาไว้ได้เลยนะคะแม่ฝ้ายจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยนะคะแล้วคลิปหน้านะคะแม่จะมาพูดอะไรเกี่ยวกับของเด็กนะคะที่เป็นประโยชน์ให้กับแม่ๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ฝ้ายไว้ได้เลยนะคะไม่พลาดคลิปต่อไปแน่นอนค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ